จริงๆเนี่ยพรุ่งนี้ก็กะไปเปย์พี่จองอีกนะ <laughs> ในคลิปใหม่ แต่ว่าเราเตรียมของให้เขาแหละ ก็คงจะไม่โวยวายแล้วล่ะครับ <laughs> มีคนบอกว่าพอเขาไปเปย์ผู้ชายเขาต้องให้หนูเยอะกว่า
อั่งเปาปีนี้ก็เลยเป็น เป็นกระเป๋า เหรอ เป็นกระเป๋า ใช่เหมือนกันอย่างนี้เหรอพี่พีท
เราใช้เหมือนกัน เป็นปีมังกร
ท่านว้าว
ยิ้มเลย ยิ้มเลย หายเหนื่อยไหม
เหนื่อยเรื่องอะไรคะ หนูสนับสนุนพี่พีทุกอย่าง หนูไม่เคยปฏิเสธ
ก็วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ วันที่เก้า กุมภาแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันวันถือเนาะ ก็เราก็เตรียมอั่งเปา ไปให้น้องเขา เรามีถุงด้วย แล้วก็ของที่จะมาให้เขาวันตรุษจีนก็คือตั้งใจหากระเป๋าที่เป็นลายมังกรไว้ครับ ก็คือใบนี้ ใบนี้ซึ่งซึ่งหายากมาก เพราะมันหมดเร็วมาก มันไปเอ็กกันมาแล้วมีมังกรอยู่ข้างหน้า อันนี้คือชิ้นหนึ่ง แล้วก็เตรียม อั่งเปาไว้ให้เขาซึ่งซอง นี่เขาต้องได้ซองหน้าตาอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราให้เขาใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าเป็นยังไง เพราะว่า จริงๆเนี่ยพรุ่งนี้ก็กะไปเปย์พี่จองอีกนะ <laughs> ในคลิปใหม่ แต่ว่าเราเตรียม ของให้เขาแหละ ก็คงจะไม่โวยวายแล้วล่ะครับ <laughs> ซองใส่ไม่ได้ต้องม้วนๆยัดเข้าไปมันล้นครับ ตลกกันหน้ามันเหมาะกับเขามากทรงเนี้ยจริงๆ แล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงครับ ดีใจไหม
ดีใจ
ได้ทองไง
ไม่มีที่เก็บเลย ใหญ่มาก ฟุด
<laughs> ให้แล้วจริงๆ <laughs> อะไรคะ <laughs> ไหนได้อั่งเปาแล้วทำไง
เซียเซีย
แล้วทำไมไม่เอาทองไปด้วยอ่ะ
ก็พี่พีเอาทองกลับไปแล้วอ่ะ
ไม่ <laughs> อั่งเปาบุ๋มปีนี้เหรอ เป็นส้ม
จริง
สรุปว่าคือส้ม
เราเปิดอั่งเปาได้เลยเหรอ
ฮะ มีคนบอกว่าพอเขาไปเปย์ผู้ชายเขาต้องให้หนูเยอะกว่า
อั่งเปาปีนี้ก็เลยเป็น เป็นกระเป๋า เหรอ เป็นกระเป๋า
<laughs>
ใครเหมือนกันอย่างนี้เหรอพี่พีท
เราใช้เหมือนกันเป็นปีมังกร
ก็ที่ผมอยากได้ เออ
มีอีกในถุงมีอีกหนู
เผื่อในนี้มีซ่อน
ในในในถุง
ในนี้ไม่มีซ่อนในนี้ไม่มีซ่อนแล้วเหรอ
ในถุงมีซ่อนไหม
มีแน่นเลยอ่ะ แบงค์ยี่สิบใช่ไหม
<laughs> แล้ว
พี่ พี่อะไรอ่ะพี่เอง
<laughs> ใน
ของ อ่างเปากอบอ เราเปิดได้เลยเหรอ
ดีใจไหม
หนูเปิดได้เลยปะ
ดีใจไหม
พี่ใจ
รอบรอบนี้ไม่ต้องนับเสียงดังนะ
เหรอ
<laughs> ตลกอ่ะ
อันนั้นหนูรับเสียงดังจริงจังเหรอ อันนั้นหนูรับเสียงดังจริงจังไหม
จริงจังสิ
เหมือนเขาไหมตัวหน้าซองเหมือนเขาไหม
เหมือน เหมือนหนูตอนได้ตังค์มากกว่า
<laughs> ไหนโชว์หน้าซองอีกที อ่า
ท่านว้าว
<laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลย หายเหนื่อยไหม
เหนื่อยเรื่องอะไรคะ หนูสนับสนุนพี่พีทุกอย่าง หนูไม่เคยปฏิเสธ
เปบุ๋มสนับสนุนไหมคะ
อะไรนะคะ
เปบุ๋มสนับสนุนไหมคะ
เปย์อะไรคะ
ถ้าต้องเปบุ๋มบุ๋มสนับ
บุ๋มไปเคาะประตูเลยพี่จุ๋มตอนเนี้ย เฮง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 
<laughs>
ปังปัง
ไหนตู่จีนพูดว่าอะไรต
รวยรวยู่เฮงปังรวยพูดว่าอะไรอะ
จีนพูดว่าอะไรก่อน
ฮะ
ไม่ดี
เหมือนคุณบอกพี่เมื่อคืนนี่ไง
ไม่ดีเลย
เราตุดเฮงเฮง
ไม่ใช่
อะไรพูดสิ
ซินเจียไง
ซินเจยุหยีซินนี่หัวชัย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะหิ้วเลย
คาบิ คาบิก้อนเหรอไม่รู้ฮะ